ทุกอย่าง 29 บาท ทั้งร้าน 29 บาท นี่นะครับโอ้โหเมนูหลากหลายมากมายเลยนะครับ นี่ ทุกอย่าง 29 บาท โอ้นี่นะครับ นี่นะครับ นี่29 บาท ครับตรงนี้ผมอยู่ที่บ้านค่ายนะครับ ร้านสตังนะครับ อาหารตามสั่ง 29 บาทนะครับ นี่นะครับก็มีทั้งจานเดียวจะเป็นกับนะครับ จะเป็นราบ ยำต้มยำมีหมดเลยนะครับนี่นะครับทุกอย่าง 29 บาทนะเป็นไปได้ไงอ่ะพศนี้ที่นี่ที่ไหนไม่รู้นี่นะครับ ร้านสตังนะครับไปครับไปที่กัน นี่ครับเมนู 29 บาทครับผมนี่อ้าวอันนี้มี39ด้วย นี่จะแพงหน่อย
ครบแล้วนะคะ
นี่นะครับ แต่ว่า 29 ก็มีเยอะแยะเลยนะครับนี่
อันนี้พิเศษดิ
ฮะอ๋อพิเศษเหรออ๋อ
พิเศษเพิ่ม10 บาท
พิเศษ นี่ครับ ช่วงรออาหารก็มีออเดิร์ฟนะครับนี่ครับขนมใส่ไส้หรือจะเป็นข้าวต้มมัดก็ได้ นี่นะครับข้าวต้มมัดอันละกี่บาทอ่ะ
คะ ข้าวต้มมัดละ10 บาทจ้า
อันนี้มัดละ10 บาท อันนี้ห่อละ5 บาท
ห่อละ5 บาทจ้า
ป่ะแล้วเราก็ใส่ไส้ดีกว่า ไม่หนักท้องถ้าเกิดข้าวต้มมัดได้อิ่มเลยครับไม่กินข้าวแล้ว นี่ครับใส่ไส้ครับ เดี๋ยวก็เอาไว้ไปถวายหลวงปู่ตุ
ต้มยำน้ำข้นค่ะ
โอ้โหไส้เบิ่มเลยนะครับนี่ครับดู นี่โอ้โห ดูไส้ก็รู้ โอ้ยนี่นะครับดูไส้
ขายไป 29
โอ้โหแน่นๆเลย นี่นะครับหมูกรอบ หมูกรอบขายอะไรครับ
ก็จานละ29
ฮะ29
ค่ะ
เฮ้ย
จานละ29
อันนี้29 บาท
ใช่ค่ะกะเพรา29 บาท
เฮ้ย
ค่ะ
นี่ก็คือถ้าเกิดเราสั่งเผ็ดก็คือต้องเผ็ดแน่นอน
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่นะครับเขาก็ทำกัน2เตานะครับแม่ค้าอยู่กัน2คน เสิร์ฟเอง
ลูกค้าเสิร์ฟเองค่ะ
ลูกค้าเสิร์ฟเองอ๋อนึกว่าแม่ค้าเสิร์ฟเอง
ใช่ค่ะ กะเพราหมูเผ็ดไหมคะ อันนี้กะเพราหมู ตอนไม่ เออ ไม่เลย ต้มยำน้ำใสค่ะ ลูกค้าดูเมนูแล้วเขียนใส่กระดาษได้เลยนะคะ
สองมัดเอาสามมัดเลยเอา
ค่ะ
นี่นะครับก็มีกุ้งกระเทียมนะครับ นี่นะครับ29 บาทครับผม นี่ อันนี้ก็คือไม่เผ็ดนะครับ ก็คือถ้าเกิดเผ็ดก็ต้องเป็นกระเทียมพริกไทยเอ้ยไม่ใช่ดิกะเพราถ้าเกิดอยากเอาเผ็ดๆก็กระเทียมแล้วกันนี่นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับนี่ครับกุ้งกระเทียมโต๊ะเราหรือเปล่าเนี่ย ในโต๊ะคนอื่นนะฮาเลยนะ
กะเพราเนื้อค่ะ
นี่นะครับก็เป็นกะเพราเนื้อนะครับ ก็ตอนนี้29 บาทนะครับ นี่นะครับนี่
หมูเปล่าข้าวให้แม่หน่อย
โอ้อันนี้ใช้น้ำปลาร้าพี่หม่ำ
ค่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย หม่ำแซ่บ
ใช่ค่ะ
อ๋อเอาน้ำปลาร้ามีเมนูอะไรใส่ปลาร้าด้วยอ่ะ
ตำแตงค่ะ
อ๋อ
ตำแตงหมูยอ
ตำแตงหมูยอ29 บาท
ใช่ค่ะ
ใส่ปลาร้า
ใช่ค่ะแล้วก็ยำกุ้งสดอะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะแบบลูกค้าเลือกว่าใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับเขาก็เลยใช้
จ้า
น้ำปลาร้า
ใช่
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับสุกี้
ค่ะ
สุกี้แห้งสุกี้แห้งนะครับนี่ครับ เราก็มาวุ่นวายในครัวเขา สบายๆครับกันเองกันเอง นี่นะครับสุกี้แห้งก็ได้แล้วนะครับนี่ มีกุ้งมีหมึกมีไข่มีวุ้นเส้นนะครับนี่นะครับก็29 บาท ฮะ29 บาท นี่ครับโอ้โหตะลึงเลยครับตะลึงครับตะลึง ลาบหมูนะครับ นี่นะครับก็ถ้าเป็นร้านลาบทั่วไปก็ร้านนี้ก็60 บาทแล้ว นี่ครับร้านนี้ก็29
ใช่29 บาท
ยำหมูยอ โอ้โหทำไมพริกเยอะจังอ่ะ แต่ไม่น่าเผ็ดอ่ะ
ค่ะปานกลาง
ปานกลางครับโอ้โหแต่ว่าดูแล้วก็น่ากลัวมากเลยนะครับนี่นะครับราคายิ้มแต่แย่ อันนี้อะไรครับเนี่ย
กะเพราปลาหมึกค่ะ
นี่ครับกะเพราหมึกนะครับหมึกขึ้นเป้งๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับ29 บาทโอ้โหกะเพราหมึกนะครับนี่นะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ชิ้นเป้งๆเลยนี่โอ้โหข้าวแน่นๆนะครับ มาเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะครับ นี่ ราคาเคาะกระทะหมูทอดกระเทียมนะครับหมูเต็มๆเลยนี่เราก็ต้องมี น้ำปลาพริกนะครับพริกเยอะๆเลยนะครับนี่แบบนี้นี่ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ หมูนุ่มนวลนะครับน้ำซอสเข้มข้นนี่ครับโรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆ กะเพราเนื้อเขาก็จะผัดแบบแห้งๆร่วนๆนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมาชิมกัน เผ็ดกำลังดีนะครับจานนี้สั่งมาแบบเผ็ดน้อย ต้มยำน้ำใสนะครับนี่นะครับเขาก็จะมี เนื้อไก่นะครับแล้วก็มีลูกชิ้นปลานะครับแล้วก็จะมีนี่มีหอยมาด้วยนะครับนี่ครับเราจะมาซดน้ำก่อน โอ้ โล่งคอแต่กินแบบประหยัดประหยัดนี่ก็คือข้าวเปล่า2 จานนะมากัน2 คนเนี่ยอยู่เลย กินก่อน นี่นะครับกะเพราหมูกรอบกับกะเพราทะเลรวมมิตรนะครับ2 จาน58 บาทบ้าไปแล้วนี่โอ้โห แน่นๆเลยนะครับนี่แม่ค้าเขาก็จะถามนะครับว่าจะเอาเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยนะครับ เพราะแต่นี้ผมเอาเผ็ดมาก นะครับเมื่อกี้กินเผ็ดน้อยก็ยังเผ็ดนะครับอันนี้เผ็ดมากเลยนะครับตอนนี้
สุกี้น้ำทะเลค่ะ
กรอบ มา สั่งเผ็ดมากแล้วเนี่ยไหนก็ไหนๆแล้วเอาเลยพริกเลย
ตอนนี้ไม่อยู่บ้านค่ะต้องโอน
จะสั่งแบบเป็นกับก็มีนะครับนี่นะครับนี่เป็นลาบนะครับลาบหมูนะครับนี่ โอ้น้ำมูกไหลแล้ว เรื่องความเผ็ดของร้านนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยำหมูยอเขาจะมีทั้งหมูยอแล้วก็หมูสับมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับ มีกระหล่ำปี เห็นสีสันแล้วก็โอ้โห สุกี้แห้งนะครับ
กะเพราหมูกรอบหนึ่งค่ะ โต๊ะสองค่ะโต๊ะสองกะเพราหมูกรอบโต๊ะสอง
น้ำจิ้มสุกี้ เข้มข้นมาก ต้มยำน้ำข้นนะครับเขาก็จะเครื่องก็พอๆกับต้มยำน้ำใสนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่มความเข้มข้นมา มันนะครับรสชาติเขาจะแบบว่า แบบมันกลมกล่อมอะจะน้อยกว่าน้ำใสถ้าน้ำใสแบบติ๊ดตาดติ๊ดตาดเลยนะครับถึงเครื่องเลย อันนี้จะนุ่มนวล กุ้งกระเทียมนะครับนี่ครับ เฮ้ยอันนี้เป็นกุ้งปะเนี่ย อันนี้เป็นยานกุ้งนะครับไม่กุ้งมา3 ตัวครึ่งนะครับนี่นะครับก็ เอาเนี้ยแหละครับก็29 บาทเอาอะไรมากมายเจ๊ครับเผ็ดมากเลยเดี๋ยวผมขอเป็น ไข่เจียวหมูสับอีกจานนะครับผม
ได้ค่ะ
นี่ครับก็เราซัดต่อของเผ็ดครับเดี๋ยวจะให้เจ๊เขาทำ กะเพราหมูกรอบเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับ บ้า
กำลังจะใส่ค่ะ
อ๋อกำลังจะใส่ นี่นะครับเราต้องมาประกบครับว่าไม่ต้องมีหมูสับนะ
ยัง มีค่ะ
นี่ สับนะครับนี่นะครับให้ไปครับ ตุกๆกันเลยนะครับ8 ขีด
ค่ะ
ไม่ใช่หรอกเรื่องเมื่อกี้ดูเขา จานนู้นไปเนี่ยโต๊ะอื่นน่ะสวยน่ากินแล้วก็เลยสั่งมาอีกทีหนึ่งครับ นี่นะครับเจ๊ก็มีเคล็ดลับนะครับเราก็ต้องมีใส่ผงปรุงรสด้วยนิดหน่อยนะครับเพื่อความอร่อยกลมกล่อม นี่ครับใส่ไข่แล้วนะครับยัง
ยังค่ะยัง เติมน้
โทษครับโทษครับ อ๋อนี่ครับเทคนิคนะครับใส่ตอนที่
ยังไม่เดือด
น้ำมันยังไม่ร้อน
ใช่มันจะฟู
อ๋อ นี่ครับแล้วค่อยเกลี่ยเกลี่ยนะครับนี่นะครับเราเอาอะไรเธอครับ
จะไม่เอา
ยังไม่เอาอ่ะยังไม่เอาอ่ะยังไม่เอา นี่โอ้เราเมื่อกี้เราดูแล้วค่อยเร่งไฟ
ใช่ค่ะ
อ๋อเร่งไฟแล้วนะครับแต่เจ๊ไม่ลืมไข่ผมนะ
ไม่ลืมค่ะ
ฮะ อันนี้เขากินแล้วเขามาใหม่ เขาบอกว่าถูกจัดลูกสั่งต่อ แต่ว่าสั่งกะเพราอีก2 จาน นี่นะครับก็เทคนิคของเจ๊เขาอ๋อเราก็จะใส่ไฟ ตอนนี้ก็อัดไฟแรงแล้ว
ใช่
เหรอผมรู้เนี่ย แต่จริงๆรู้นานแล้วแหละแล้วมันเป็นไขสือ
จ้ะ
ไข่ดาวลูกเขยนะครับเขาก็มีซอสสำเร็จมาให้แล้วก็ทอดไข่ดาว
ทำเองค่ะน้ำซอส
อ๋อทำเองเลยแล้วก็โรยด้วยหอมเจียว
ใช่ค่ะ
นี่นะครับก็ปกติจะเป็นไข่ต้มมาไปทอดนะครับแล้วก็เป็นไข่ดาวดีกว่าแบบนี้แหละครับ
อันนี้แถมค่ะ
ฮะแถม
เห็นบอกว่าเผ็ดกัน
อ๋อ
แถมใช่ค่ะ
ฮะแถมปะทอ
เพราะว่ามันแก้เผ็ดได้
นี่ทำแก้เผ็ดได้เอาจัดให้ทอกะเพราที่ร้านนี่เขาก็เผ็ดนะครับขนาดบอกว่าไม่เผ็ดก็ยังเผ็ดนะครับขนาดแล้วผมก็สั่งเผ็ดไปอีกโอ้โหโคตรเผ็ดเลยนี่นะครับก็สั่งไข่เจียวหมูสับมานะครับนี่ราดซอสพริก และอันนี้คือทางร้านเขาบริการโหน่งนะครับนี่นะครับก็อันนี้ก็29นะครับอันนี้ อันนี้ไข่ดาวลูกเขย แต่อันนี้ไข่เจียวหมูสับนะครับนี่ อันนี้คือราดข้าวมาแล้วนะครับ29 นี่นะครับไข่ดาวลูกเขยนะครับก็เป็นซอสของทางร้านเขานะครับซอสเฉพาะเลยราดด้วย หอมเจียว
แล้วก็ ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นเอาเผ็ดไหมคะ
นะครับก็มีสั่งกลับบ้านด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้แหละครับ
50ค่ะ
อ๋อ50
ใช่ค่ะแต่ถ้าลูกค้าเอากล่องมาเองกลับบ้าน29
อ๋อ
บาทค่ะ
ก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อมีห่อเอง
ใช่ค่ะ
เอาเป็นโตมา
เอาปิ่นโตมาเอา กล่องข้าวเอาอะไรมาใส่ได้หมดค่ะจานชามเลยอะค่ะ ก็คือไม่ต้องเอากล่องของที่ร้านนะคะเพราะอันนี้มันมีค่ากล่องค่าช้อนค่าน้ำปลาพริกค่าถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วก็ต้องให้เยอะกว่านิดหน่อย
ใช่ให้เยอะกว่าค่ะ ถ้า29ก็คือจะได้ปริมาณเท่ากับที่ร้านค่ะถ้าลูกค้าเอากล่องมา โต๊ะห้าพี่เพื่อนใช่ไหมคะ
ตอนนี้อะไรครับครับ
อันนี้กะเพราเนื้อพิเศษค่ะ
ตอนนี้อะไรครับ
39ค่ะ
โอ้39อิ่มเลยนี่นะครับก็ตามรีวิวมานะครับว่าร้านนี้ขายทุกอย่าง29 บาท อันนี้คือมีคนก็บอกว่าแม่ค้านี้มีคนมาเข้าฝันเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะเข้าฝันว่าไงครับ
เข้าฝันว่า ให้เปิดร้านนี้อะค่ะ ให้คือ ในฝันนะคือมีผู้หญิงเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะนั่งอยู่หน้าร้านแล้วก็เดินออกมาแล้วก็ถามเขาว่ามาทำอะไรหน้าร้าน
ครับผม โอ้ขนลุกเลย ฮะ
เขาก็เลยบอกว่า คือจะมาเปิดร้านขายข้าวก็เลยถามเปิดไม่ได้หรอกที่เนี่ยทำอะไรก็เปิดไม่ได้
เหรอ
ใช่ค่ะแล้ว
คนในฝันนะครับ
ใช่คนในฝันนะคะแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าเปิดได้เดี๋ยวดูดวงให้เขาก็หลับตาแล้วพอลืมตาขึ้นมาพี่เขาก็บอกว่าเปิดได้แน่นอนแต่ว่าขายในราคาที่ย่อมเยาได้ไหมจะได้ทำบุญทั้งเขาและเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาพูดอย่างนี้ก็คือว่าจะได้บุญทั้งคู่ก็เลยบอกเขาว่าเออเดี๋ยวลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าแต่เธอต้องเปิดวันที่13กันยาเท่านั้นนะเพราะว่าดวงของเธอมันเปิดได้แค่13วันที่13กันยาปีที่แล้ว
โอ้ อ่า อ๋อ วัน 13 กันยาวันศุกร์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ไม่ใช่
13กัน <laughs> ยาปีที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ 13 กันยาปีที่แล้วนะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าร้านต้องใช้สีฟ้าเท่านั้นเธอห้ามใช้สีอื่น
อ๋อ
ถ้าเธอใช้สีอื่นคือเธอทำไม่ได้ ก็เลยแล้วเราก็แบบพามาแต่งร้านเนี่ยค่ะคือทุกอย่างในร้านเนี่ยทำเหมือนในฝันหมดเลย
ว้าวขนลุกเลยวะ <laughs> ขนลุก เหรอครับอ๋อ
ใช่ แล้วพี่เขาก็บอกว่าเขาเป็นพี่สาวตามหามาตั้งนานแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยเจอจนกระทั่งย้ายมาอยู่บ้านหลังเนี้ยแล้วเขามาเจอเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยมาหา
อ๋อ ครับ อื
อืม
ม
ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นร้านในฝันจริงๆเลยนะครับก็คือฝันว่าจะเปิดร้านก็ต้องเปิดอย่างนี้นะครับ
คือเป็นร้านในฝันจริงๆเป็นร้านในความฝัน
เป็นร้านย่อมเยาอ๋อแสดงว่า29 บาทเราตั้งราคาเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าอยากให้เราทำแบบช่วยคนแล้วก็เขาจะได้บุญด้วยเราก็ได้บุญด้วยก็เลยทำตามก็เลยคิดว่าเออจะขายราคาเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าอ่ะ29แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับก็
เพราะว่ามันจะได้ช่วยคนด้วย
ตามรีวิวเลยนะครับเจ๊ก็พูดตามรีวิวเป๊ะเลยนี่นะครับแสดงว่าเขาก็เรียกที่นี่ก็คือร้านผีบอกเหรอ
ไข่ดาวค่ะ ใช่ค่ะตามสั่งผีบอกก็คือนักข่าวเขาเอาไปตั้งกันนะคะเพราะว่าพอดีเขามากินแล้วก็เขาก็มาถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อ๋อ นี่นะครับร้านตามสั่งผีบอก
ช่อง Workpoint อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
นี่โอ้ อันนี้คือเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันยกเว้นแม่ค้าป่วยค่ะ
นี่นะแม่ค้าป่วยนะครับก็คือไม่เปิดนะครับหยุดนะครับแล้วก็เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด 10 โมงถึง 6 โมงครึ่งค่ะ
6 โมงเย็นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ 6 โมงครึ่ง
โอ้ยาวเลยอ่ะเปิดยาวเลยนะครับนี่นะครับ
ต้มยำน้ำข้นค่ะ
อันนี้เพิ่งเปิดมาได้ยังไม่ถึงปีนะครับนี่
ยังค่ะเดือน กันยาเนี้ยค่ะ
เดือนหน้าอันนี้ผมถ่ายทำเดือนสิงหาคมนะครับนี่นะครับโอ้
จะครบปี ใช่ นี่ค่ะลูกค้า
อันนี้เปิดก็มีกำไรอยู่
บางวันก็ไม่มี
ฮะ
<laughs> บางวันก็ไม่มีกำไรค่ะก็วันแรกที่เปิดร้านขายได้121 บาท
111 บาท
ใช่ค่ะวันแรกที่เปิดร้านจนกระทั่งผ่านไปประมาณเกือบเดือนนะคะถึงแบบค่อยมีลูกค้าประจำลูกค้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะแรกๆคือคนอาจจะไม่เชื่อว่ามัน29 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบยังไม่ค่อยมีใครแวะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ทุกวันนี้ก็วันละ2,000
ค่ะประมาณนั้น
โอ้นี่
2,000 3,000ค่ะได้อยู่
อ๋อนี่นะครับยังขายได้นะครับนี่นะครับ 29 บาทขายได้2,000
ใช่ค่ะ
3,000นะครับนี่
แต่ว่าก็แทบจะไม่ได้กำไรหรอกเพราะว่ามันต้นทุนมันสูง
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ไม่คิดที่จะเพิ่มราคา
ไม่ค่ะคิดที่จะทำอย่างนี้จนกว่าจะตายอะค่ะ
เหรอ โอ้โห
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านคุ้มสตางค์อาหารตามสั่ง29 บาทขอฝากร้านด้วยนะคะถ้าใครผ่านมามาอุดหนุนกันได้นะคะขอบคุณค่ะ
นี่นะครับก็หมดไปแหลกร้านเลยนะครับก็400 บาทนะครับนี่ครับดูครับ ดูครับดูครับแล้วดูโต๊ะนี้ครับเยอะแยะหมดเลยครับ400 บาท ตังครับตังครับ
แป๊บนึงนะคะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ